แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงามขอบรั้วและริมทางเดิน ก็ล้วนแต่มีคำถาม บ้านนี้จะงามอย่างไร ถ้าไม่มีเธอ The brass section. Woo! เจอร้อนนะครับ ไม่ว่าวันเวลา จะเปลี่ยนหมุนเวียนไปเท่าไร ฉันยังคงมีแต่เธอเป็นความหวังและความเข้าใจ พร้อมจะเก็บทุกสิ่งทิ้งความสุขทุกอย่างและจะทำทุกทางเพื่อบ้านหลังนี้ ดอกไม้ประตูใจกันดินทรายต้นไม้ ใหญ่ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงามขอบรั้วและริมทางเดิน ก็ล้วนแต่มีคำถาม บ้านนี้จะมีความงามได้ต้องมีเธอ ก็เพราะว่าใจของเธอคือบ้าน ของฉัน ขอบคุณมากครับ โอ้โห รู้สึกได้เลยครับว่า พี่น้องทุกท่านก็นั่งฟังกันแบบซึ้งๆเลยนะครับ เพราะว่าคงจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับท่วงทำนองแบบนี้ครับ ใครที่เคย ชมการแสดงของผมเป็นครั้ง หลายครั้งแล้วยกมือขึ้นครับ ใครที่ชมเป็นครั้งแรกแล้วบ้างครับ วันนี้เป็นครั้งแรกยกมือขึ้นหน่อย โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ วันนี้แหละลุงนบนะครับจะพยายามเอาชนะใจหลานๆให้ได้เลยนะ ว่านักดนตรีบนเวทีของลุงนบนะครับ เป็นอาจารย์ทางด้านดนตรีทั้งสิ้นครับ ปรบมือให้ The Groove Thematic Seven นะครับ นะครับท่วงทำนองเพลงอาจจะแบบโหฟังแล้วรู้สึกคึกคัก ตื่นตื่นเต้นตามนะเพราะว่าแต่ละเพลงเนี่ยอาจารย์มดครับที่ยืนอยู่ตรงเปียโนนะเป็นผู้ arrange ทั้งสิ้นนะครับปรบมือให้อาจารย์มดด้วยครับภูรินันท์ครับ นะครับผมมาฟังเพลงต่อไปครับเพลงนี้ก็มีความ ป๊อปมากๆนะครับผมเชื่อเลยว่าทุกท่านร้องได้อยู่แล้วแต่เมื่อเพลง The Groove Dramatics นำมา rearrange หรือว่าเรียบเรียงใหม่เนี่ยมันจะต้องทำให้ทุกท่านได้คึกคักขึ้นหรือไม่ก็มีความรู้สึก โอ้โหซาบซึ้งไปกับบทเพลงเพลงนี้มากขึ้นไปอีกอย่างน้อย สามถึงสี่ เท่านะครับโดยเฉพาะเพลงเพลงนี้ครับเพลงนี้ที่ชื่อว่าเพลงดาวนะครับก็เป็นบทเพลงที่ พี่บอยเขียนให้น้องคริสตินนะครับแล้วก็ผมก็มีส่วนในการเขียนเพลงนี้ด้วยวันนี้เรานำมาเรียบเรียงใหม่ให้กับชาวขอนแก่นได้ฟังครับเพื่อที่จะได้ก้าวข้ามปีใหม่ไปด้วยกันแบบ สุดๆไปเลยนะครับลองฟังเพลงนี้ครับในเวอร์ชันของ Nop Ponchamni and the Groove Dramatic Seven เพลงดาวครับแล้วมาร้องเพลงไปด้วยกันครับผม หากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมดวงหนึ่งช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ ไม่เอานะ อ่านหมดอ่านหมดอ่านหมด ฟังฉันทีดาว เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกที หากว่าตัวเขา มีใจให้ฉันจริง ฉันขอได้ไหมทุกสิ่ง เป็นจริงเรื่อยไป ให้ต่อจากวันนี้ เขามีแต่ฉันในหัวใจ จึงอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฟังฉันที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ พรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ช่วยบอกกับฉันให้รู้ ให้มั่นใจ เพราะการรอคอยมันยากเกินทนไว้ได้โปรดได้บอกฉัน และตอบหน่อยได้ไหม ว่าพรุ่งนี้เขากับฉันนั้นจะเป็นอย่างไร เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกๆอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ พรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกที ช่วยช่วยบอกฉันทีเถอะนะดาวนะดาว บอกฉันที ได้ไหม บอกฉันที ชอบไหมครับ ชอบแค่นี้เองเหรอครับ <laughs> นะครับก็นี่แหละครับเป็นการ rearrange ครับเรียบเรียงใหม่นะครับแล้วก็เล่นได้อย่างสุดยอดเลยครับปรบมือให้ The Groove Automatic เซเว่น ด้วยครับขอบคุณมากๆเลยครับ สุดๆไปเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ทุกท่านได้ฟังนะครับรู้สึกเลยว่าทุกๆท่วงทำนองหรือว่าการขับเคลื่อนในแต่ละตัวโน้ตเนี่ยครับมันจะเข้าไปกระตุ้นความรู้สึก ของเรานั่นเองด้านในว่าโอ้โห มันทำไมมัน ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ <laughs> เสียงไม่ออกนะครับน่าจะมี น้องจ๋า One two ครับ น่าจะโดนสัญญาณรบกวนนะครับ แถวนี้นะครับมีสัญญาณรบกวนอยู่นะครับ โอเค เสียงผมจะกระตุกกระตักนิดนึง One two one two เบอร์ห้าครับ ไมค์เบอร์ห้านะครับ ขอขึ้นตรงนี้ด้วยครับน้อง โอเคในระหว่างที่รอไมโครโฟนดังนะครับก็ คนที่เคยเป็นแฟนเพลงของ พี โอ พี นะครับไม่ทราบว่ามีตรงนี้ไหมครับวง พี โอ พี ครับมีแฟนเพลงมาชมบ้างไหมครับ โอเค วันนี้นะครับผมจะเปลี่ยนทุกท่านให้เป็นแฟนเพลง พี โอ พี ให้หมดเลยเพราะว่าเพลงเพลงนี้ครับผมได้ร้องอีกครั้งหนึ่งที่ขอนแก่นนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ของการเคาน์ดาวน์นะครับที่ผมได้มีโอกาสมาร้องที่นี่และทุกครั้งก็ได้ร้องเพลงนี้มาฟังบทเพลงที่ชื่อว่าเพลงยอมกันดีกว่าครับผม แม้ว่าการ ตัดสินใจ ของฉันจะผิดพลาดมากสักเพียงใดก็ไม่อาจ เปลี่ยนหัวใจ ไปจากนี้ One two three ปรบมือให้ครับคุณชิคุณอันและคุณเป้ on brass section นะครับ มีความสุขเนอะมาเล่นที่ขอนแก่นทีไรเราได้ซัดเต็มเหนียวทุกครั้งเลยนะครับไม่เคยยั้งเลยนะครับเพราะว่า ฮัลโหลครับเพราะว่ารู้ว่าที่นี่นะครับเป็นนักนักดนตรีแล้วก็อยากจะมาเล่นโชว์ให้ผู้ฟังชาวเชียงใหม่เอ้ยชาวชาวขอนแก่นนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นเมืองที่รักในดนตรีจริงๆครับเราไม่เคยยั้งเลยนะครับในแต่ละเพลงที่เรามาเนี่ยปกติเราต้องแบบเลือกไปเล่นเวอร์ชันที่ฟังง่ายๆบ้างแต่สำหรับขอนแก่นเนี่ยเราซัดทุกทีนะครับปรบมือให้วง The Groove Automatic Seven อีกสักครั้งนะครับ ขอบคุณนะครับ เพลงต่อไปนี้ครับนี่เป็นเพลงไฮไลท์เลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เลยนะครับว่า ปีหน้าเนี่ยนะครับวงเราเนี่ยกำลังทำอัลบั้มที่ครบรอบฉลอง Bakery Music ครบรอบ สามสิบ ปีในปีหน้านะครับเราก็เลยทำเพลง เก่าๆของ Bakery เนี่ยนำมาเรียบเรียงใหม่วันนี้เลือกมาหนึ่งเพลงครับจะลองมาเล่นให้ทุกท่านได้ฟังกันดูนะครับเพราะว่าน่าจะเหมาะสมซัดกันเต็มเหนียวเหมือนเดิมครับฟังบทเพลงนี้ครับของโยคีเพลย์บอยครับที่ชื่อว่าเพลงคืนนี้ขอหอมครับผม อ่ะปรบมือหน่อย วอนกีตาร์ครับคุณมอสครับ แล้วใครเลยจะรู้ ว่าคืนนี้เราได้อยู่ด้วยกัน ฉันเพิ่งขอเธอนัด มาพูดคุยกันที่บ้านฉัน อยากจะเจอเฝ้ารอจะเจอมาหลายที นานไปแล้วที่เราไม่เจอกันสักที ทรมานจนฉันรู้ดี ต้องขอหอมเธอสักครั้ง yeah. คอยลูบหลังให้เธอก่อนนอนคืนนี้ฉันมีคนรัก มาอยู่ข้างกายและเธอกำลังพักผ่อน อยากโอบกอดรับเธอไว้แนบกายฝันดี จดจำคืนนี้เอาไว้นานนานหลายปี ก็อยากหอมเธอทุกนาที อยากหอม ทุกครั้งที่เธอชิดใกล้ yeah ข้างกายของเธอฉั มีความหมาย และตรึงที่ภายในใจข้างใน ลึกเข้าไป เพราะใคร Solo saxophone Yeah. Trumpet solo. Yeah. Come on, baby, come on, baby. แต่โอบก็รักเธอไว้ในไปฝันดี จดจำคืนนี้เอาไว้อีกนานนานหลายปี ก็อยากหอมเธอทุกวินาที อยากหอมทุกครั้งที่เธอชิดใกล้ กายของเธอฉันมีความหมาย และตรึงที่ภายในใจข้างใน ลึกเข้าไป แค่เพียงเธอยอมขอหอมเธอเพราะฉันอยากหอมทุกครั้งที่เธอชิดใกล้ กายของเธอฉันมีความ หมายและตรึงที่ภายในใจข้างใน ลึกเข้าไป แค่เพียงเธอยอมขอหอมเธอก่อนและขอแค่เพียงเธอยอมฉันขอหอมเธอก่อนฉันขอแค่เพียงเธอยอมและขอหอมเธอก่อนในคืนนี้ อยากหอมขอเสียงกรี๊ดให้กับแซกโซโฟน and trumpet นะครับอาจารย์อันและอาจารย์เป้ครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าการ trade กันนะครับก็คือการโซโล่นะครับแล้วก็จากแซกโซโฟนมาเป็นทรัมเป็ตนะครับน้องๆหลานๆนะดูการแสดงในวันนี้แล้วก็ กลับไป ฝึกดนตรีให้มากขึ้นนะครับรับรองว่าต้องเก่งกว่าลุงลุงแน่ๆนะครับปรบมือให้พี่ๆแล้วก็ลุงลุงวันนี้หน่อยนะครับ <laughs> อาจารย์ทั้งหลาย มาถึงเพลงนี้ฟังง่ายๆสบายๆกันบ้างดีกว่า